เพื่อนๆโซเชียลและชาวจักรยาน คลิปนี้ เจ็บมากเลยครับ มาถอนฟันครับ ที่ คลินิกครับ ในละงู โอ้โหเป็นประสบการณ์อีกครั้งหนึ่ง ในการถอนฟันเป็นฟันกรามครับ คือก่อนหน้านี้ มีการอุดมา2 รอบแล้วครับแล้วนิ้วฟันมันแตกล่าสุดเนี่ย ก็ปล่อยมา ก็ปล่อยแตกมาเลยครับไม่ได้ไปสนใจไม่ได้คิดว่าไปอุดเพิ่มนะครับ สุดท้ายก็ เสียวครับถึงรากฟันครับ อันนี้มาถอนโอ้โหเจ็บมากครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับ โอ้โหหมอบอกว่าถอนยากมากฟันรากแน่นมาก โอ้จังเจ็บอยู่ ไม่หนำซ้ำครับหมอบอกว่าไอ้ฟันข้างๆนั่น มีรอยร้าวอีกโอ้ แนะนำว่า หมอบอกว่าหมอถามว่าจะถอนไป2 ซี่ไหมโอ้โห ขนาดซี่เดียวนี่ <laughs> จะแย่แล้ว2 ซี่นี่โอ้โห ปากเบี้ยวตาเยกันพอดี วันนี้ก็รอลุ้นกันอยู่ว่าที่ถอนไปเนี่ยมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเจ็บฟันอยู่ประมาณ4 วันแล้ว โอ้ สุดยอดจริงมาเจ็บฟันช่วงโควิด จริงๆถ้าเป็น ช่วงธรรมดานี่น่าจะ รักษารากฟันเลยแต่ก่อนตอนนี้ก็ทำแค่เคสถอนอย่างเดียว ถ้าไม่ถอนก็ เจ็บฟัน แย่ เหตุการณ์ครั้งนี้สอนให้รู้ว่าควรจะ รักษาสุขภาพ สุขลักษณะช่องปากให้ดี แปรงฟันให้ถูกวิธี ฟันกราม ฟันกรามด้วยเคี้ยวอะไรไม่ได้แล้วต่อไป กินอาหารเหลวแล้ว <laughs> โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเพื่อนๆโซเชียลและชาวจักรยาน คงจะปั่นจักรยานอีกไม่ได้อีกหลายวัน สะเทือน ฝากถึงเพื่อนๆกลุ่มคนกระหลงคำกล่าวด้วย เจ้าของเพจช่วงนี้แย่มากฟันหัก ถอนฟันมา น่าจะหยุดเข้าป่าหลายวัน โอเคครับสวัสดีครับ